ครับสวัสดีครับผมธาราอสังหาปราจีนนะครับวันนี้พาทุกท่านมาชม ที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับที่ต้องการที่จะนำเสนอขายนะครับ พื้นที่ตรงนี้อยู่ตำบลบ่อทอง อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี ติดถนนสุวรรณศรนะครับหมายเลขสามสิบสามเส้นนี้เลย อยู่ฝั่งขาไปกรุงเทพมหานครนะครับ ถนนสุวรรณศรนี้จะเป็นถนนเส้นยุทธศาสตร์ในการขนส่งสินค้านะครับไปยังประเทศเพื่อนบ้าน กัมพูชาเวียดนามลาวจีนนะครับ ของเรานี่จะอยู่ฝั่งขาเข้านะฮะเข้าเข้ากรุงเทพนะครับ เนื้อที่นะครับ สิบ เจ็ดไร่เจ็ดตารางวา เนื้อที่สิบเจ็ดไร่เจ็ดตารางวานะครับตรงนี้โฉนดคุดแดงนสสี่จครับ ราคาขายอยู่ที่สี่สิบเก้าล้านนะครับ สี่สิบเก้าล้าน ที่ดินถมแล้วเรียบร้อยนะฮะ ไฟฟ้า น้ำประปาพร้อมนะครับผ่านหน้าแปลงนะฮะ อยู่ติดกับโรงสีนะครับตรงนี้ ที่ดินตรงนี้นะครับหน้ากว้างประมาณหกสิบเมตรนะฮะและก็ลึกยาวไปประมาณสามร้อยเมตร ที่ดินถมเรียบร้อยพร้อมที่จะนำสิ่งปลูกสร้างนำกิจการท่านมาสร้างได้เลยนะครับตรงนี้แปลงนี้ สิบเจ็ดไร่เจ็ดตารางวาเราขายอยู่สี่สิบเก้าล้านนะครับ สี่สิบเก้าล้านแปลงนี้ต่อรองโดยตรงกับเจ้าของนะฮะ หากท่านกำลังมองหาพื้นที่นะครับทำ โรงงานนะครับ เปิดกิจการนะครับแปลงนี้ลองแวะมาชมได้นะฮะ จากตรงนี้นะครับไปสี่แยกกบินทร์บุรีนะครับระยะทางประมาณห้ากิโลเมตรนะฮะและก็หากท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ ธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับระยะทางประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตร และก็ถ้าท่านเดินทางมาโซนสนามบินสุวรรณภูมิ ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตร หากท่านเดินทางมาจากชลบุรีนะครับธาราเปรียบเทียบจากหาดบางแสน ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้ากิโลเมตร นะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปด่านปอยเปตนะครับ ระยะทางประมาณเก้าสิบกิโลเมตรเท่านั้นเอง แปลงนี้ถมด้วยหิน ลูกรังอย่างดีเลยนะครับ ถมนี่หมด หลายล้านนะ นะฮะ แปลงนี้ก็เหมาะพัฒนาเปิดโรงงานเปิดบริษัทนะครับ ทำอพาร์ตเมนต์ทำรีสอร์ท นะครับได้หมดเลยนะฮะตรงนี้ ตำบลบ่อทองนะครับตอนนี้ก็มี นิคมอุตสาหกรรมบ่อทองนะครับ นิคมอุตสาหกรรมบ่อทองกับออยู่ในตำบลบ่อทองอำเภอกบินทร์บุรีนะครับซึ่งจากตรงนี้ไป ประมาณสามกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ก็มี หลายๆโรงงานนะครับที่ กำลังจะสร้างนะครับ เนื้อที่ประมาณ ห้าพัน ไร่นะฮะ ในส่วนของนิคมอุตสาหกรรมบ่อทอง กบินทร์บุรี แนวเขตก็ ได้เลยนะฮะชายยูคาตรงนี้เลยนะฮะตามตามรอยที่ถมเลย นะครับแปลงนี้ รูปแปลงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามนะครับ หน้ากว้างหกสิบเมตรลึกยาวลงมาสามร้อยเมตรนะฮะ ก็สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาพื้นที่ประกอบกิจการอยู่นะฮะติดต่อธาราเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก นะครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สามตัวนะฮะต่อด้วยห้าหก นะครับหากฟังช่องทางการติดต่อไม่ทันนะฮะคลิกลงใต้คลิปวิดีโอนี้ นะธาราแปะลิงก์ไว้ให้กับทุกท่านนะฮะช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะ ไลน์ หรือว่าเป็นเบอร์โทรนะครับ ทำเลสามารถเปิดปั๊มน้ำมันก็ยังได้นะครับตรงนี้ เป็นลานพักลานจอดเป็นโกดังได้หมดเลยนะฮะ ครับวันนี้นั้นนะครับธาราอสังหาปราจีนนะครับพาทุกท่านเข้าชม ที่ดินที่ต้องการนำเสนอขายนะครับพื้นที่ ตำบลบ่อทอง อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีเนื้อที่ สิบเจ็ด ไร่ เจ็ด ตารางวานะครับราคา สี่สิบเก้า ล้าน ไว้เพียงเท่านี้ ธาราอสังหาปราจีนนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม คลิปวิดีโอนี้นะฮะจนจบคลิปวิดีโอนะครับธารากราบขอบพระคุณอย่างสูง มีที่ ฝากขายมีที่ต้องการหาซื้อเก็บซื้อประกอบกิจการประกอบธุรกิจติดต่อธาราเข้ามาได้นะฮะธาราเป็น ตัวกลางประสานงานให้กับทุกท่านนะครับ อยากได้แปลงไหนโซนไหนนะครับในพื้นที่ปราจีนสระแก้วนครนายกฉะเชิงเทรานะฮะมีนะครับ แล้วก็ต้องการฝากขายก็ยังได้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับผม ธาราสังหาปราจีนนะครับขออวยพรให้ทุกท่านนะครับมีความสุขความเจริญนะครับ ประกอบกิจการประกอบธุรกิจ อะไรก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะครับราบรื่นตลอด การประกอบธุรกิจประกอบกิจการนะครับสุขภาพพลานามัยแข็งแรงตลอดกาลเงินไหลนองทองไหลมาเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านนะครับ โชคดีมีชัยทุกท่านวันนี้ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ